น้ำตาล111เป็นเบาหวานไหมคะ
มีคำถามว่าน้ำตาล 111 เนี่ยเป็นเบาหวานไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ที่ยังจำระดับน้ำตาลในเลือดได้ ฟังแล้วก็จดไว้เลยนะคะ คนที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลต้อง สูงกว่า 126 ถึงจะเป็นเบาหวาน แต่อันนี้เรียกว่า P หมายถึงก่อนจะเป็นเบาหวานแล้ว ถ้าคุณน้ำตาลแตะ 111 หรือ 11 อะไรเนี่ยที่ยังไม่ถึง 126 เนี่ยคุณเสี่ยงต่อภาวะการเป็นเบาหวานแล้ว พอคุณรู้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องปรับพฤติกรรมว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงไม่ให้เราเป็นเบาหวาน เพราะเป็นเบาหวานเนี่ยหนึ่งนะ กินอาหารก็ลำบาก ออกกำลังกายก็ไม่ออกกำลังกายก็ต้องใช้พละกำลังพอสมควรในการที่จะทำให้ลดระดับน้ำตาลในเลือด การนอนผิวหนัง แล้วก็เรื่องความเสื่อมของอวัยวะเพศนี่ก็มีส่วนร่วมเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณเก่งมากที่คุณมาถามว่าคุณเป็นเบาหวานไหม เขาเรียกว่าก่อนที่จะมีอาการเป็นเบาหวาน ถือว่าคุณโชคดีมาก ที่ถามอาจารย์ปัจจัยการที่เราจะทำให้เราคงระดับน้ำตาลในเลือดตรงนี้ไปได้เนี่ย 1 อาหารการกิน 2 การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ แค่3อย่างเนี้ย เบื้องต้นคุณก็โอกาสที่คุณจะเป็นเบาหวานเนี่ยน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเสี่ยง แต่คุณถามอาจารย์ คุณจะได้สบายใจว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้มาก แต่ถ้าคุณปฏิบัติ3ข้อที่อาจารย์บอก โอกาสที่คุณจะเป็นเบาหวานก็ลดลง ให้กำลังใจและเริ่มออกกำลังกายคุมอาหารทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ ให้กำลังใจจริงๆนะ ไม่อยากให้คนไข้เป็นเบาหวานจริงๆค่ะ